การ test ถ่ายวิดีโอแบบ C-Log แล้วเราจะไปทำ color grading ไปทำการถอด Log ทีนี้ C-Log เซตยังไง ไปดูนะฮะ
อันนี้ก็คือวิธีการเซตกล้อง Canon R5 ให้สามารถถ่าย C-Log ได้นะฮะ ถ้าคุณอยู่ในโหมดถ่ายภาพนิ่งนะฮะ คุณกดเมนูเข้าไปเนี่ย คุณจะไม่เจอเมนู Setting ที่เกี่ยวกับวิดีโอ คุณต้องเข้าโหมดวิดีโอก่อนนะฮะ ด้วยการกดตรงโหมดข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็มากด Info ตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นโหมดถ่ายวิดีโอ คุณจะเลือกโหมดวิดีโอโหมดไหนคุณก็เลือกไปนะฮะ อย่างผมใช้กล้องนี้ถ่าย vlog นะฮะ ผมก็เลือกเป็นโหมดแบบทีวีเอาไว้ นี่นะ กดให้ดูอีกที นี่ ผมเลือกโหมดเป็นแบบทีวี ก็คือจะล็อกค่า Speed Shutter แล้วก็ตั้ง Auto ISO แล้วก็ชดแสงแบบนี้นะครับ พอผมกดเมนูเข้าไปเนี่ย แท็บที่ 1 แท็บย่อยที่ 1 อย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนไป มันจะไม่เป็น setting ของภาพนิ่งแล้วนะฮะ มันจะเป็น setting ของวิดีโอแทน วิธีก็คือคุณกดเมนูเข้าไปนะครับ แล้วคุณก็ไปเลือกที่แท็บที่ 1 นะครับ แท็บย่อยที่ 3 คุณจะเจอคำว่า Canon Log Setting อยู่ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้คุณก็กดเข้าไปนะครับ แล้วคุณก็เข้าไปเปิด Canon Log ตัวนี้นะฮะเป็น on แล้วก็ View Assist นะครับเป็น on เพื่อความง่ายในการถ่ายนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตอนแรกมันจะเลือกเป็น Cinema EOS Original ไว้ให้นะฮะ มันก็จะทำให้คุณไม่สามารถเลือก Color Space เป็น BT 2020 ได้ ตัวนี้แนะนำเลยฮะให้เปลี่ยนเป็น Natural จะได้สามารถใช้ BT 2020 ได้ ซึ่ง Color Space มันจะกว้างกว่า และสุดท้ายนะฮะตรง Color Space คุณก็มาเลือกจาก BT 709 นะฮะให้เป็น BT 2020 แบบนี้ อันนี้คุณก็สามารถจะใช้ Canon Log หรือ C-Log ได้แล้วนะครับ
อันนี้ผมจะถ่ายเป็นแบบ 4K D 25 frame per sec แล้วก็เป็นแบบ IPB ซึ่งมันจะเป็น 10 บิต 422 เดี๋ยวไปทำการถอด log และ grading มา 1 2 record ดีมากคุณอลิเซีย เรียบร้อย อันนี้คือ C-Log
มาดูวิธีการจัดการกับไฟล์ C-Log การถอด log และการทำ color grading กัน มันเริ่มมาจากอย่างนี้ฮะ ถึงเราจะถ่ายเป็น log แต่เราก็ยังต้องการ character ของ Canon อยู่ดี คำถามก็คือเราจะทำยังไงให้ไฟล์ log ของเราเนี่ยมันได้พื้นฐานออกมาเป็น Canon Style แล้วค่อยเอามาแต่งนู่นแต่งนี่ต่อ เพราะว่าการถ่าย log เราอยากได้ความ
ความเป็นเขา
เป็นเขาเป็นพื้นฐานไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขอแต่งต่อ
อ่า
เราอยากทำแบบนั้น อันนี้เผื่อคนไม่รู้ ถ่าย C-Log ทำไมครับพี่ ทำไมเราต้องถ่าย Canon Log หรือทำไมเราต้องถ่าย log ประเด็นก็คือการที่คุณถ่าย log คุณสามารถจะมาปรับแต่งสีได้อย่างที่คุณต้องการ มันสามารถปรับแต่งได้ง่าย เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมาแบบมี information มาครบแล้ว
เก็บ เก็บมาครบ
แล้วก็จืดๆ ยังไม่ได้ถูกปรุง
อืม
ถ้าเทียบกับอาหารมันก็คือ raw mat ปลาก็อาจจะเป็นปลาที่แช่แข็งมา พร้อมจะมาทอดเนื้อก็คืออาจจะเป็นเนื้อที่แบบหั่นมาดิบๆจะเอาไปทำสเต็กเอาไปทำนู่นทำนี่ก็แล้วแต่แต่ในขณะที่การถ่ายแบบธรรมดาคือคุณได้อาหารมาอาจจะมันถูกทำเป็นสเต็กไปแล้ว
อืม ถูกทำไปแล้วเออ
ทีนี้ถ้าเป็นสเต็กแล้วคุณจะไปตุ๋นมันก็ทำไม่ได้หรือว่าปลาเนี่ยมันถูกทอดมาแล้วคุณอยากเอาไปทำซาซิมิก็ไม่ได้
หรือทอดมาแล้วแล้วไปทอดเพิ่มก็อาจจะไม่อร่อยแล้ว
ก็แข็ง มันก็จะ overcook ถูกไหมหรือเอาไปตุ๋นเอาไปเจียนเอาไปนึ่งต่อก็มันก็ไม่ได้ฮะ
เหนียว พูดศัพท์ที่สงสัยถามก็เดี๋ยวนอกเรื่องเจียนคืออะไร
เจียนคืออะไร ครับช่างมันนะฮะจาระเม็ดเจียนเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะไม่รู้ครับผมไม่ใช่พ่อครัวนะฮะ
สั้นๆได้ไหมเจียนคืออะไร อ๋อเห็นพูดถึงนึกว่ารู้
อันนี้ก็คือลักษณะของไฟล์ log ทำไมเราถึงควรจะถ่ายไฟล์ log มาก็คือจะมาแต่งนั่นเองมันมี
อืม
information ครบไงเพื่อจะดึงรายละเอียดในส่วนมืดสว่างออกมาได้บางทีมันมีส่วนที่แบบ hidden ซ่อนอยู่แล้วก็ดึงมันมาใช้ได้นะฮะซึ่งไฟล์ C-Log ของ Canon เนี่ยมันจะเป็น 10 บิต 422 ไฟล์ 10 บิตก็คือได้สีมหาศาลมันจะไม่เหมือนกับการถ่ายปกติที่เป็น 8 บิต 420 สีมันจะไม่ดีเท่าโอเคตรงนี้เราเคลียร์ว่าทำไมถึงเป็น log รู้แล้ว log ทำยังไงไฟล์ก็ถ่ายมาแล้วจะใช้โปรแกรมอะไรในการแต่งสีผมใช้อยู่ 2 โปรแกรมฮะในการถอดสี log หรือแต่งสีเนี่ยก็คือ 1. Davinci Resolve เวอร์ชัน17 2. Adobe Premiere นี้จะเป็น 2 โปรแกรมที่ผมใช้ในการถอด log แล้วก็แต่งสีเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูทั้ง 2 โปรแกรมแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทั้ง 2 โปรแกรมนี้คุณต้องมีสิ่งหนึ่งที่คุณไปดาวน์โหลดมาจาก Canon ก่อนก็คือ C-Log Lookup Table ซึ่งวิธีการหาคุณเข้าไปอย่างนี้ฮะคุณก็พิมพ์ไปเลยนะฮะ Canon Lookup Table Download คุณพิมพ์เข้าไปนะฮะคุณก็จะเจออันแรกเลย Canon Lookup Table version 201902 อะไรเนี่ยที่ th.canon support คุณกดเข้าไปแล้วคุณก็กดดาวน์โหลดพอดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ zip คุณก็แตก zip แล้วคุณก็เอาไฟล์เนี่ยไปวางไว้ในที่ที่คุณจะ browse log ได้ในกรณีของผมผมก็จะวางไว้ที่ใน Davinci อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแล้วแต่ความสะดวกของคุณกรณีของผมนะฮะผมจะเก็บไว้ที่นี่ฮะ ปึ๊บที่ Program Files Blackmagic Design Davinci Resolve Support แล้ว LUT แล้วผมก็จะวางเอาไว้เลยครับนี่ครับ Canon RAW อันนี้นะฮะผมก็จะวางเอาไว้เลยมันจะเยอะแยะเลยเพราะว่าเวลาทำไฟล์ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายแค่ C-Log ผมอาจจะถ่ายตัว RAW วิดีโอด้วยนะฮะผมก็เลยเอาทุกอย่างเนี่ยมาวางไว้เพราะใน zip เนี่ยมันจะมีทุกอย่างแบบนี้แต่ว่าเพื่อความสะดวกของชีวิตผมผมก็จะแยกโฟลเดอร์ออกมาอีกอันหนึ่งตั้งชื่อใหม่ว่า Canon Log นะครับ เข้ามามันจะมีอยู่อันเดียวที่ผมใช้สำหรับการถอด log คุณจำชื่อนี้ไว้เลยนะฮะจากใน zip ทั้งหมดเนี่ยมันจะชื่อว่า bt 2020 underscore canon log ขีด to ขีด bt 709 underscore ydr
จำไม่ได้
underscore 65ff underscore version 2.0 cube มันอยู่ในนี้ครับเวลาที่คุณแตก zip มาคุณจะเจออยู่แล้ววิธีอ่านของมันก็คือเนี่ยฮะ bt 20คือไอตัวที่เราตั้งอยู่ในกล้องแล้วก็เป็น Canon Log แล้วก็ to อะไร to bt 709 709 ก็คือสีแบบปกติเป็น YDR ก็คือตัวนี้เลยก็ชื่อมันตั้งตามนี้เลยเริ่มต้นจากของที่เราตั้งในกล้องว่า BT 2020 ที่เป็น Canon Log เฉยๆไม่ใช่ Log 2 Log 3 นะแล้วให้แปลงให้กลายเป็น BT 709 แบบ YDR 65 ไอชื่อมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้ไง
อืม
ซึ่งมันก็จะต้องไม่ใช่ BT 20 Canon Log to BT 2000 คือไม่ได้แปลง BT 2000 Canon Log เป็น BT 20709 อะไรไม่ใช่ ก็คือเราแปลงเป็นแบบนี้
โอ้
ชื่อมันชัดเจนอยู่แล้ว
โอเค
ว่าเราตั้งที่หลังกล้องเป็นอะไร แล้วเรากำลังจะแปลงเป็นอะไรนะครับผมก็เลยแยกมันออกมาไอ้นี้ขี้เกียจหา
อืม อืมอืม
เป็น BT 200 Canon Log to BT 709 แค่นี้เอง สิ่งที่เราตั้ง
เนาะ
พอได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ ผมก็เปิด Davinci ขึ้นมานะครับ แล้วผมก็จะ test นะฮะ ผมก็ new project ขึ้นมาบอกว่า Canon Color Grading
รีมูฟเลยไหม
C-Log ฮะ
ถอด log นะรีมูฟ
Canon Color Grading C-Log นะฮะ
อืม
กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วผมก็ไปโยนไฟล์ log ขึ้นมา ผมอาจจะ management นิดนึงก็คือ add bin เป็นวิดีโอปึ๊บ เข้าไปในวิดีโอปั๊บ ผมก็ไปหาไฟล์ C-Log ของผมนะครับ ที่ผมถ่ายมาโยนขึ้นมาหมดเลย เพราะว่าใน Windows มันก็อ่านไม่เห็นนะฮะ
เราก็ไม่รู้ดีไฟไหนที่เราจะทำ
ไม่รู้ครับก็ต้องมาดูในนี้
ทำไมมันจะสีมันจะมาจืด
ใช่ครับ สีจะมาจืดๆสองไฟล์แรกเนี่ยเป็น slow motion เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะขอทำจากอันนี้แล้วกันนะครับ
ๆอ่า
แล้วเดี๋ยวผมจะ sync ให้หมดเลยนะเพราะทุกอันก็เป็นสีเดียวกัน ผมก็ Ctrl A คลิกขวา create new timeline แล้วก็ project setting ก็คือไปเช็คดูนะฮะ ก็ตั้งเป็นแบบ 4K 25 เฟรมนะฮะ เรียบร้อยผมก็กด create ปึกขึ้นมา timeline 1ชื่อนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมก็งงๆว่า เอ๊ะ new ออกมาแล้วทำไมมันไม่เต็ม ไม่เป็นไรครับทำให้มันเต็มได้ คลิกขวา แล้วก็เลือก timeline setting นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ฮะ mismatch resolution นะฮะ จาก scale image to fit อะไรเนี่ย ผมก็เลือกเป็น center crop นะฮะ
อืม
ปึ๊ก กดโอเค จบ crop ไปตามนั้น เรียบร้อยแล้ว ผมจะเริ่มทำการถอด log กันแล้วนะฮะ ถอด log จากไฟล์นี้แล้วกันนะฮะ วิธีการนะครับ ผมก็ที่ node ตัวนี้ผมขอตั้งชื่อแล้วกัน LUT ปุ๊บ นี่นะครับ ผมก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ LUT แล้วก็ไปที่ไอ้โฟลเดอร์ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย Canon Log เนี่ยไอ้ BT เนี่ย
อืม
ยาวๆเนี่ยนะครับ
อืม
กดเข้าไปครับ จบ
ว้าย
ไม่ต้องทำอะไร คอนเทนต์มีแค่นี้
ง่ายมากเลย
คอนเทนต์มีแค่นี้
กว่า กว่าจะเปิดเสร็จเออโอเลยอ่ะเฮ้ยไหนลองเลื่อนๆดูดิ
สวยไหม สวยเลยไหม ครับ จบครับ
มันสวยเลยนะ
สวยเลยครับ
มันไม่ต้องทำอะไรเลยป่ะ
ใช่ครับ
ผิวดีด้วยดูปากดูสีปากดิ
ใช่ครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ จบครับ คอนเทนต์นี้ปิด
โอเค
ล้อเล่นล้อเล่น
เออง่ายดีง่ายด
จริงๆผมก็ยังมีแต่งนะฮะ
ี
ก็คือผมจะดูตรง scope ไอ้ตรง palette ตรงนี้นะฮะว่าเอ้ยมันยังไม่เต็มเลยอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็จะมา
แต่มันดูเกือบเสร็จเลยเนอะ
มันเกือบเสร็จครับ อย่างที่บอกว่ามันคือพื้นฐานที่ดีไง
อืม
มาถึงมันก็คือใช้ได้แล้วเห็นไหม
เก็บมาดีใช่ไหม
แต่ว่าผมจะมาทำ contrast เพิ่มนะฮะ ก็เช็คตรง palette เนี่ยแหละ มันยังแต่งอะไรได้อีก ผมก็ alternate S นะฮะ
อืม
new node ใหม่ คลิกขวาตั้งชื่อว่า primary นะครับ เพื่อใส่ contrast prime นี่นะครับ แล้วผมก็ใส่ contrast เข้าไปปึ๊ บตรง primary นะฮะใส่ contrast ไปปุ๊บนี่เอาให้แน่นๆ เต็มเต็มสเกลเนี่ยนะทำไงต่อดีกับชีวิต
ขาดอะไรรู้สึกขาดอะไรก็ทำ
ให้สว่างขึ้นให้สว่างขึ้น ใสๆขึ้นนิดนึง นิดนึงนิดนึงแค่นี้ ปรับความมืดสว่างแค่นี้เพิ่ม saturation ขึ้นไปหน่อยให้มันจี๊ดขึ้นนิดนึง ประมาณนี้ อันนี้ก็จริงๆมันก็เกือบใช้ได้แล้วนะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ ผมอาจจะ de-highlight ลงนิดนึง add serial node before นะฮะ ตั้งชื่อว่า de-highlight นี้ก็ได้นะครับ แล้วผมก็มาทำการ de-highlight ผมก็มาที่ตัวนี้นะฮะ qualifier นะครับ แล้วก็ลากตรง L soft ขึ้นมา กด Shift H นะครับ แล้วก็ดูเฉพาะส่วนไฮไลท์เนี่ยลากขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บ ส่วนไฮไลท์นี่ก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหม
แทบไม่มีเลยเนอะ
แทบไม่มีเลยแต่ไม่เป็นไรตรงเสื้อกับจมูกปากนิดหน่อยนะครับ กด Shift H ออกมา แล้วก็ผมก็ลากไฮไลท์ลง แบบนี้นะฮะ
คุณรู้สึกเหมือนมันล้นล้นใช่ไหมคุณรู้สึกอย่างนั้นนะ
นิดหนึ่ง นี่นิดหนึ่งนิดเดียวเท่านั้น แต่ผมก็เห็นนะครับ
อืม
ตรงไฮไลท์ตรงเสื้อนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ผม de-highlight ลงอย่างนี้ นะครับ ประมาณนี้คือผมไม่อยากให้มันสูญเสียให้มันปืดๆมากเกินไปนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ต้องการความแปรบขึ้นมา
เออเออพอทำแล้วมันดูแปรด
เห็นไหม เห็นไหม
อืม
ไอให้มันแบบประมาณนี้มันก็จะกระทบ skin นิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้น
อืม
อ่ะแต่งแค่นี้ที่เหลือใครอยากใส่โทนนะอยากใส่โทนก็อะไร split tone split tone เนาะง่ายๆครับก็ lift ใส่สีน้ำเงินเข้าไปใช่ไหม แล้วก็แกมมา ทำ color contrast นิดนึงประมาณนี้อ่ะนี่ split tone นี้เป็นไง
ดี
นิดนึงเห็นไหมเฮ้ยคุณไปทำต่อสบายๆคุณจะเล่นอะไรอีกอ่ะคุณจะแบบ split tone เสร็จแล้ว alternate S ทำอันนี้ไหม color warper ไหมทูใหม่ปุ๊บ color warper อ่ะกดปุ๊บ
ทำให้มันเป็นอะไรอะต้องคิดก่อนดิอ่ะ
ไม่รู้เลยฮะ color warper <laughs> แบบกิจนะฮะก็คืออาจจะเพิ่มสีน้ำเงินตรงนี้หน่อยนะฮะผมก็เอามาทาบๆอยู่แถวแถวนี้นี่ใช่ไหมแถวนี้แถวนี้แถวนี้มาสีเหลืองนี้ ปรับเฉพาะสีฮะ
อืม
ปรับเฉพาะสีมันก็กระทบด้วยกระทบสีผิวนิดนึงด้วย โอเคไหมชอบไหมอะไรเงี้ย ปรับนิดหน่อยนะ ประมาณนี้ชอบไหม color warper อ่ะหน่อยหนึ่งให้สีมันออก
อืมอืม
ชมพูชมพูหน่อย อันนี้ color warper ก็ว่ากันไป ใครที่ถนัดเล่น tool ไหนก็เล่นไป เสร็จ
สวย
อันนี้แต่งคร่าวมาก ๆ เลยฮะ ถ้าใครจะไปแบบว่าเพิ่มเติมอาจจะใส่ glow เข้าไปอย่างเงี้ย สำหรับเวอร์ชันที่เป็นสตูดิโอหรือเวอร์ชันเสียตังค์นะฮะก็ใส่ glow เข้าไปได้นะครับ glow ปึ๊บแบบนี้นะฮะโยนเข้าไปปั๊บ ใส่ไปตามสูตรนะครับ soft light ปึ๊บ global เท่านี้นะฮะ แล้วก็ตรง qualifier นะฮะ นี่ Shift H ลากลง Control แค่นี้ แถวนี้ โอเค Shift H ออก โอเค มาดู glow กัน จากตรงนี้นะครับปึ๊บผมจะกดให้มันมืดลงเห็นไหมตรงนี้มันฝ้าอย่างนี้ใช่ไหมผมกดนี้มืดลงแล้วนี่มันจะกลายเป็นสว่างใช่ไหม
อืม
ผมจะไปอยู่ตรงกลางที่พอดีของภาพคือจุดนี้
อืม
นะฮะ ปึ๊บ กดลงน่าจะ glow ขึ้น
อืม
Alternate S สุดท้ายนะฮะ ก็บอกว่า Sharpen นะฮะ ในเวอร์ชัน Studio ก็จะมี Sharpen ง่ายๆนะฮะ Sharpen Edge โยนเข้าไปจบปิด เรียบร้อย
สวยดีอ่ะ
สองอันนี้เกิดขึ้นมาจากการที่เป็นเวอร์ชัน Studio ก็คือเวอร์ชันเสียตังค์
อืม
นะครับ จะสามารถทำงี้ได้ นี่ก็คือแต่งแล้วนะฮะ
อืม
Shift D before after
อืม
before after นะอันนี้คือแต่งแบบง่ายๆ ได้แบบนี้ Sync นะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสเลือกภาพที่อยากจะ sync ไป กด Ctrl คลิกคลิกก็ได้นะฮะ แล้วเอาเมาส์กลางนะครับ คลิกเข้าไปที่ภาพที่เป็นต้นฉบับที่อยากจะ sync เสร็จแล้วครับ จบครับ ทุกวิดีโอ จบปิ้ง ไม่ต้องทำอะไร
อืม
เป็นไงครับ Canon ไหมฮะ
แคนนอ น
Canon Canon นะฮะ อันนี้สว่างไปนิดนึง แก้ที่ Prime ลดตรง offset ลง ปึ๊บ เนี่ยมันดีตรงเนี้ย ถ่าย log มาคุณ control ได้ แล้วเป็นไง ไม่ได้ต่างกันเลย เห็นไหม
อืม
ไม่ต่างกันเลย เห็นไหม control ได้ ถ่ายพลาดนิดนึงคุณแก้ได้
ดูสวยด้วย
ถอด log ก็ง่ายอย่างที่คุณเห็น ตามนั้นเลยครับ นี่คือวิธีการถอด log ด้วย Davinci ต่อไปจะเป็นการถอด log ด้วย Adobe Premiere คุณอาจจะบอกผมไม่ถนัด Davinci ผมถนัด Premiere ได้เหมือนกันPremiere นะฮะ ผมก็มาที่โปรแกรม Premiere แล้วกด New Project นะครับ เลือก Save Project บอกว่าเป็น Alicia Color Grading นะครับ กดโอเค ปาก สร้างโปรเจกต์ Alicia Color Grading ขึ้นมา คลิกขวาแล้วก็ New Bin ก็เป็นวิดีโอเหมือนกันนะฮะ ผมใช้วิธีคิดแบบเดียวกันก็คือ Management นะครับ แล้วผมก็ไปลากไฟล์นะฮะ เอามาใส่ครับ นี่ครับปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็ drag เลือกไฟล์ที่ต้องการนะฮะ แล้วผมก็ลากเข้ามาวางไว้บนรูปกระดาษ เพื่อทำการสร้างไทม์ไลน์ขึ้นมา แล้วผมเอาไทม์ไลน์ไว้ข้างนอก แล้วบอกว่า Ali
เสีย
grading ไม่เสีย
เอาไม่เสีย
Ali grading นะครับ ก็ออกมาเป็นเช่นนี้ ทีนี้เริ่มทำการ grading ทำยังไงนะครับ ผมก็เลือกภาพก่อนสมมติว่าภาพนี้ใช่ไหมฮะผมเลือกแบบนี้เอาไว้ก่อนนะฮะ แล้วผมก็ไปที่แท็บข้างบนที่เขียนว่า color คลิกไปที่ color นะครับ กดเข้ามาแล้วคุณจะเห็นไอ้ตัว luminance color นะฮะโผล่มาทางขวา คุณต้องคลิกที่คลิปก่อนนะ แล้วคุณจะเห็น luminance color โผล่ขึ้นมาทางขวา แต่ว่าใครที่ไม่มี tool ตัวนี้นะฮะ คุณก็ไปที่ Windows เช็คดูนะฮะว่า luminance color ติ๊กยัง เลขตัวหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือ luminance scope นะครับ เราใช้อยู่ 2 ตัวนะฮะ ก็คือตรงนี้ luminance scope กับ luminance color เพื่อดูประกอบการทำ color grading ใช้ 2 ตัวนี้ เริ่มต้นเลยฮะ ถอด log ทำยังไง แล้วก็มาที่ตรง basic collection แล้วก็ input LUT นะฮะ จาก none นะฮะ เราก็กด browse แล้วเราก็เลือกไปครับ ตรงโฟลเดอร์ที่เราเก็บ LUT เอาไว้ ในที่นี้ผมก็เก็บเอาไว้ใน Davinci นะครับ ผมก็เลือกปั๊บงี้ enter อ่ะ ผมก็จะเจอตัวเดิม BT 2 0 Canon Log 2 BT 709ปั๊บ กด open ปัง จบเหมือนกัน
อืม
จบเหมือนกันครับพี่น้อง
ใช้โปรแกรมอะไรก็ได้
สบายใจไหมสบายใจที่เหลือคืออะไร
สบายใจ
แต่งให้มันสวยไปดิ ก็ grading ไปดิ คุณอยากจะแบบทำอะไรอ่ะ contrast เอาไปดิ contrast ขึ้น
อืม
ก็เช็คดูนี่ เช็คดู scope ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ผมใช้ scope ที่เป็น palette นะครับ ผมจะถนัดไอ้ตัว palette บางคนถนัด waveform ก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ผมชอบ palette มากกว่า อันนี้มันก็จะเลือกได้นะ บอกว่าเอา waveform อย่างเดียว หรือเอา palette หรือเอาไอ้ตัว vector scope ขึ้นมาด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วแต่ความชอบซึ่ง
ดู ดูที่ถนัด
ดูที่ถนัด ซึ่งผมถนัด palette ผมจะดูว่าไม่ให้สีมันเกิน100กับไม่ให้ต่ำกว่า0 นะ
อืม
ให้มันอยู่ในนี้ โอเค ผมก็เริ่มแต่งไปสิครับ ควบคุมมันให้ดี ให้มันได้อย่างใจคุณ หรือบางคนที่ชอบคุณพ่อแซ็กสไนเดอร์นะฮะ อย่างไบร์ทนะฮะ ก็ชอบดำจมนะฮะ ดำจมก็ลากให้มันจมให้มันหายไปให้มันปืดไปเลยนะฮะ อันนี้มันโรคจิตครับ แล้วแต่ความชอบครับ อย่างไบร์ทก็คงจะเลือกแบบนี้นะฮะ แต่ผมไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากจะเห็นมันเกิน scope ตรงนี้ ก็ขอให้เก็บได้ information ครบๆก็แล้วกันนะครับ ไบร์ทบอกผมไม่เห็นจำเป็นต้องครบเลยพี่ก็เรื่องมึงครับ ไอ้ก็เรื่องของคุณนะฮะ ประมาณนะฮะ ไฮไลท์ลงอะไรเงี้ยเห็นไหมมันก็ control highlight อันนี้จะคล้ายๆกับการแต่งภาพนิ่งของตระกูล Adobe คุณก็ control ไปเลยสมมติว่าจะเปลี่ยนสีด้านหลังได้ไหมอ่ะก่อนอื่นนะฮะ คุณอาจจะไปที่ curve แล้วทำฝ้าชอบไหมอ่ะพี่ก้าวชอบทำฝ้าไหมนี่
ชอบทำฝ้า
ฝ้าแบบนี้จะชอบไหมอ่ะ ทำแบบนี้ปึ๊บ ลองปิดเปิดดูได้เป็นไง ชอบปะหรือไม่ชอบ ไม่ชอบก็ reset กลับได้
อืมชอบ
เอาแบบไหนชอบอ่ะ อันนี้ดันชอบนะฮะ งงครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไม
อันนี้ก็งงคะ <laughs> ช่างเขาครับ
ทำไมอะเมื่อกี้มันไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ครับ แต่งงคะไปแล้วฮะ อันนี้นะครับ ก็เป็น color wheel นะฮะ ก็จะเป็นไอตัวที่แบบคล้ายๆเมื่อกี้นะฮะ ก็ตรง shadow ก็อาจจะเลือกไปทางน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรง mid tone ก็เลือกเป็นแบบทำ color contrast นะฮะ ประมาณนี้ นี่เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเห็นเห็นอืม
เปลี่ยนอยู่ใช่ไหม เห็นอยู่ขอเพิ่มอีกหน่อยเปลี่ยนเนาะ
เห็นเห็นอยู่
โอเคเป็นแบบนี้ฮะตรงไอ้นี่เล่นไหม curve ไอ้ที่เป็น red green blue อยากเล่นไหม
เออเออเออ
นี่ ลากข้างล่างละไอ้นี่ นี่มากไปนี่ไป
โอ้ยเขียวไประวังอืม
นี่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  เบรกไปเบรกมานะฮะเบรกไปเบรกมาไม่ได้ทำอะไร นี่ประมาณนี้เป็นไง ประมาณนี้ครับ
สวยสวยอ่ะสวยอ่ะ
ชอบไหมอันนี้ก็อีกโทนเลยนะไม่เหมือน Davinci เมื่อกี้เลยนะ
เอออันนี้ดีอันนี้ดี
แล้วแต่ชอบฮะแล้ว
ดูเหมือนภาพนิ่งมากเลยคุณ
ครับก็เหมือนพันนี่ฮะสมมติว่าอยากจะเปลี่ยนสีเขียวข้างหลังนะครับก็กดไอ้นี่ไปฮะนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ HSL Secondary แล้วผมก็กดไอ้ตัวหลอดสีตัวนี้ฮะแล้วก็ไปดูสีเขียวข้างหลังมาไม่เอาดีกว่า
ทำดีฟอีกหน่อยดิ
นี่ดูสีเขียวตรงนี้มาแล้วผมก็กดตรง color gray ตรงนี้ต้องเลือกเป็น color gray นะมันก็จะดูง่ายนะฮะ
อืม
แล้วผมก็ลากตรงนี้นะครับ
ว่าให้มันกินพื้นที่แค่ไหน
กินพื้นที่สีเขียวนะครับ
อืม
ก็ไม่ต่างอะไรจากตอนทำ Lightroom นะครับ
อืม
อันนี้ก็สนุกไปอีกแบบไงทีนี้ก็อย่ามากินโดนหน้า
เออเอาแค่นี้พอแล้ว
แค่นี้พอสมมติแค่นี้แล้วก็เลือกอะไร denoise blur นะผมก็ไปติ๊กเอาตรง color gray กลับมาแล้วก็ผมจะทำการเปลี่ยนสีผมก็มาเปลี่ยนสีอาจจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ฮะ
อืม
temp ให้มันเป็นสีออก
เขียวเข้มดีกว่า
เขียวเข้มอ่ะก็คือใส่น้ำเงินเข้าไปสมมุตินะ
อืมนั่นไงมันให้น้ำเงินมากไป
เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ ใส่ม่วงเข้าไปนิดนึงก็ได้แล้วก็ลด saturation ลง สมมุตินะฮะ
อ่า
อะไรแบบนี้
อ่าดีกว่าดี
แบบนี้นะครับคุณก็มา control ตรงนี้ได้ส่วนอันนี้มัน luminance นะฮะก็คือสว่างมืดมั้ง ปึ๊บนะสว่างมืด
อืม
อาจจะให้มืดลงนิดนึงเป็นการขับภาพขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าไม่ควรเล่นมากประมาณนี้อ่ะ before after before after แต่งโทนประมาณนี้เป็นไงครับ
อืม สวยอ่ะ
ก็สวยอีกแบบเนาะแล้วก็ ถ้าอยากจะ sync สีไปนะฮะผมก็ Ctrl C แล้วก็เลือกนะฮะแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste attribute เห็นไหม
อืม
หรือมันจะมี short key นะฮะกด Ctrl Alternate V นะครับก็จะเป็นการ paste attribute นะครับแล้วแต่คุณชอบนะฮะคลิกขวา
อืม
paste attribute ก็ได้หรือ Ctrl Alternate V ก็เป็นการ paste attribute
อืม
มันก็จะเอา attribute เนี่ยมาลงปึ๊ก
อืมอืม
เนี่ยฮะแล้วพอกดเข้าไปมันก็จะมีสีนี้นะครับเป็นไงครับชอบไหม
อืมสวยชอบ
Premiere ก็ grading สวยได้
มันไม่เกี่ยวกับที่โปรแกรมไงมันเกี่ยวกับที่มันมายังไง มันก็มี
แต่ว่าโทนนี่ดีมากไหมล่ะ
LUT มี LUT support กัน
หรือถ้าใครอยาก grading แล้วก็ <laughs> อยากจะแบบตัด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 แล้วอยากจะมาแก้ที่หลังที่ตัวไฟล์นะฮะคุณก็อาจจะ cut ไอ้ตัวนี้คุณก็มาที่ Effect Control แล้วก็ cut Luminance Color ออกไปเลยก็ได้นะครับแล้วคุณก็มาคลิกตรง Source นะครับมันไม่เกี่ยวกับ
อืม อืม
Timeline นะแล้ว Ctrl V เข้าไปคราวนี้มันจะเป็นการแก้ที่ซอสหมายความว่าคุณจะตัดไปกี่ชิ้นตัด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 ไปกี่ชิ้นปึกปึกเงี้ยแยกกันออกไปแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยอยากจะไปแก้ให้มันสว่างสมมติว่าสว่างแบบสุดโต่งเลยนะแบบเละๆเลยนะ
อืมอืม
ผมก็กดไปที่ตรงซอสตรงนี้ใช่ไหมฮะเลือก Luminance Color แล้วก็ผมมาเปิดตรงนี้
อืม
กดตรง basic แล้วลากให้สว่างแบบนี้คำถามก็คือไอ้ที่ตัดไปเมื่อกี้
จะโดนไหม
สว่างไหม คำตอบก็คือโดนเหมือนกันหมด
อ๋อคือโดนให้หมด
อันนี้ก็คือผมวาง color grading เอาไว้ในซอสเลย ซึ่งจะต่างจากตรงนี้
อืม
ถ้าเป็นที่ทำเนี่ยมันจะวางไว้ตรง Effect Control ด้านนอกที่มันไม่ใช่ซอส ถ้าสมมติว่าคุณตัดออกไปปึ๊ก แล้วคุณบอกว่าตัวนี้จะไปเปลี่ยนให้มันสว่างขึ้นปึ๊กนะ ไอตัวที่โดนตัดไปที่ไม่โดนแก้ไม่เปลี่ยน ซึ่งจะแตกต่างจากตรงนี้
คุณแนะนำวิธีไหนอ่ะ
มันสะดวกคนละแบบ คือถ้าเกิดผม grading จนจบเรียบร้อยแล้วผมจะไปตัด ผมจะใส่ไปในซอสเพราะเผื่อผมมาแก้ผมแก้ที่ซอส แต่ว่าในบางทีมันก็ไม่สะดวก มันแล้วแต่ลักษณะการทำงานแต่ละคน ผมก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันทำแบบนี้ได้
มันทำได้สองแบบ